สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่งจัดการสัมมนาผลการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาแบบบูรณาการโดยใช้พื้นที่เป็นฐานที่หอประชุมโรงเรียนมัธยมวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ในพระบรมราชานุเคราะห์อำเภอเมืองสมุทรปราการนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการเป็นประธานกล่าวเปิดการสัมมนาผลการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาแบบบูรณาการโดยใช้พื้นที่เป็นฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่งโดยมีนายพัชระงามชัดรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขตหนึ่งกล่าวรายงานการจัดงานพร้อมด้วยผู้เข้าร่วมสัมมนาซึ่งเป็นผู้บริหารสถานศึกษาและครูผู้สอนจำนวน สองร้อยแปดสิบ คนเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้สำหรับคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษามีบทบาทและหน้าที่ในการออกติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาขอบข่ายงานสี่ด้านประกอบด้วยงานวิชาการการบริหารงานบุคคลด้านบริหารงบประมาณและด้านบริหารงานทั่วไปเพื่อมุ่งหวังให้โรงเรียนจัดการการศึกษาอย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานของการศึกษาตามนโยบายจุดเน้นต้นสังกัดผลที่ได้จากการออกติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาคือผลการปฏิบัติงานที่ดีระดับเขตพื้นที่โดยการจัดสัมมนาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์คือเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางการพัฒนาประสิทธิภาพของหน่วยงานเพื่อสร้างความตระหนักและพัฒนางานบุคลากรในการรับฟังนโยบายแนวคิดรูปแบบการพัฒนาระบบงานและเพื่อมอบรางวัลยกย่องชมเชยให้ขวัญกำลังใจสำหรับสถานศึกษาผู้บริหารคณะครูที่สามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาจนปรากฏเป็นผลการปฏิบัติงานที่ดีซึ่งในการจัดการสัมมนาในครั้งนี้มีคณะวิทยากรประกอบด้วยดรพิชิตฤทธิ์จำรูนอดีตคณบดีวิทยาลัยการฝึกหัดครูมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครดรเฉลิมชัยพันเลิศผู้อำนวยการสถาบันสังคมศึกษาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและดรสุรีแก้วเศรษฐ์อดีตศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษได้มาบรรยายความรู้แก่ผู้เข้าร่วมการสัมมนาในครั้งนี้
นะคะนำส่งเข้ามาคัดเลือกนะคะเพื่อทำการคัดเลือกและฝั่งขวามือของพิธีกรก็จะเป็นประเภทครูผู้สอนนะคะซึ่ง
หรือคณะผู้บริหารนะครับที่ขับรถยนต์นะครับปาเจโร่นะครับกไก่ห้าศูนย์
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน